ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านคะหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่เก๋ได้พาไปดูการใช้เชื้อราไตรโคโรมานะคะ รักษาโรคข้าวใบไหม้นะคะ วันนี้ก็ต่อเนื่องมาด้วยการใช้บิวเบเรียนะคะกำจัดหนอนค่ะพี่น้องคะ หนอนผีเสื้อนะคะ ที่อยู่ใบข้าว แบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสาเหตุทำให้ข้าว เวลาออกรวงมานะคะ เป็นหักคอรวงนะคะ ภาษาอีสานเขาเอ่นว่า หักข้อห่วงค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ นี่คือตัวหนอนตัวนี้ที่เป็นสาเหตุค่ะ แล้ววิธีการกำจัดหนอนตัวนี้ ก็จะใช้โดยวิธีการใช้บิวเบเรียค่ะ ทุกท่านค่ะสารบิวเบเรียนะคะ ซึ่งวันนี้เก๋ได้วิทยากรจากคุณแม่นะคะ คุณแม่กัญญรัตน์มงคลพรมนะคะ เป็นประธานกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านโนนเมืองน้อยตำบลคูเมืองอำเภอวารินชำราบนะคะ จะมาช่วย เป็นวิทยากรนะคะในการ บอกวิธีนะคะ วิธีใช้ แล้วก็วิธีการผสมนะคะ ฉีดพ่น ใบข้าวในวันนี้ค่ะทุกท่านคะ เพื่อป้องกันการ เกิดโรคข้าวหักคอรวงค่ะทุกท่านนี่ ซึ่งเป็นข้าวที่กำลังตั้งท้องนะคะ แล้วออกรวงมาก็จะเป็นหักคอรวงค่ะ พี่น้องอาจจะเคยพบปัญหานะคะ วันนี้เราไปดูวิธีการป้องกันกันค่ะก่อนที่ โรคนี้จะเกิดขึ้นกับข้าวงามๆของเรานะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
เถียไปเบิ่งเนาะเขา เขาที่เป็นใบไม้ต้องใส่ไตโคลามานะคะเด้อเพราะว่าต้องเอามาฉีดพ่นแล้วก็จะรักษาโรคใบไม้ของเขาแล้วก็ป้องกันพร้อม ของโรคเขานะคะเอามาฉีดพ่นแล้วเขาจะขึ้นขึ้นมา เพราะว่ามันอยู่ในระยะที่ต้นเขาใหญ่เดี๋ยวบ่ต้องตัดนะคะต้องมาฉีดพ่นเอา
จ้ะ
แล้วที่นี่ก่อนเขาจะออกร่วงสำรวจแปลงอีกรอบนึงค่ะคือตอนนี้นะคะนี่นี่เขาจะใกล้จะออกร่วงแล้วเพราะว่าจะตั้งท้องแล้วนะคะ
อืม
จะมีแมลงอีกชนิดหนึ่งที่พี่น้องเฮานี่บ่เคยสังเกตเลย ว่าในหน้าเจ้าของมีบอ
ค่ะ
จะเห็นแมลงชนิดนี้นี่ค่ะจะเป็นหนอนกอค่ะ หนอนกอระยะฟักไข่ค่ะมันจะขึ้นใบก่อนที่นี่พอมันเป็นโตหนอนปุ๊บมันจะลงลงไปอยู่อยู่อยู่ใน
อืม
ม่านเขานะคะในท้องเขาเวลาเขาออกห่วงมาปั๊บ มันจะเป็นเขาหักข้อห่วงทันทีค่ะ
อืม
อันนี้ต้องเฝ้ากำจัดค่ะโดยที่กำจัดแบบปลอดภัยก็คือ ใช้ เชื้อราบิวเบเรียนะคะ ที่จะปลอดภัยนะคะนี่บิวเบเรียค่ะว่าต้องใส่เคมีหรอกว่าเขาเขาตั้งท้องแล้วถ้าใส่เคมีปุ๊บมันจะดูดเข้าไปอยู่ในเขาทันทีมันจะเป็น
อ๋อ ค่ะ
บ่ปลอดภัยสำหรับการบริโภคของเฮานะคะนี่ค่ะต้องสำรวจแปลงเจ้าของค่ะนี่นี่ส่วนมากจะเห็นแมลงชนิดนี้ที่อยู่ตอน
ค่ะ
โฮมใหม่ด้วยค่ะ
อ
อาศัยืที่
ม
มีแสงลำไรนะคะ
จ้ะ
แต่แสงตรงๆจะบ่ค่อยมีไปตำรวจจะเห็นอยู่
ค่ะ
ในในตรงที่เป็นโฮมใหม่ด้วยค่ะเด้อ
ส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ที่มีร่มไม้ใช่ไหมคะ
แมนค่ะ กำจัดกับบ่ยากค่ะเพราะว่าห้ากับกำจัดบริเวณที่มันเป็น
อ๋อ
เพราะว่าบิโบเลียนี่มันสี กำจัดทั้งไข่น้ำค่ะ
อื
ไข่
ม
ไข่เหล่าโตนอ่อน ของอันนี้ก็คือก็ที่สงสัยน้อยจะนั้นมันสิสีถือไม่รู้นี่มันโกบเข้าไปแล้ว
จ้ะ
ปรับหัวกล้องค่ะให้มันงุ้มลงมันจะลงไปนี่ค่ะ กล้องฉีดยาเฮา
อืมฉีดทั้งตรงแม่นบ่ฉีดตรงลงไป
ฉีดฉีดตรงมันบ่มันบ่ได้หัวกล้องเฮามันจะมีแบบตรงแบบงุ้ม หัวกล้องเฮางุ้มลงมันจะลงตรงเลยแม่นบ่
อืม ค่ะ
อ่าถ้าปรับเอาหัวกล้องนะคะ คือหัวฉีดกล้องเฮามันจะมีแบบสีตรงแล้วก็แบบงุ้มลงมันสินะ
จ้ะแบบคว่ำนะคะ
เขาต้องเอาแบบงุ้มเพราะมันสิสีดลงงุ้มลงไปมันก็สิเขาได้ช่องนี่จืบจืบลงไปนะคะ
ค่ะ พี่น้องต้องใช้หัวฉีดแบบคว่ำลงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ฉีดมันจะ
มันมันจะสิเขา
อ่าน้ำจะไหลเข้าไปในช่อง
อ่ามันจะเขาแล้วก็เขาไป บางอันมันจะเขาอยู่ในตัวนี้เนาะเดี๋ยวยอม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 
อ่ายอมเสียสละโอ้ยขอบคุณมากๆค่ะ
ยอมเสียสละนะ นี่ค่ะ
เพื่อเป็น
อันนี้เด้อ
องค์ความรู้ที่ชัดเจนค่ะพี่น้อง
นี่ไงคะนี่มันเป็นอยู่ตรงนี้ เวลาฟักตัวมัน มันไข่ตรงนี้เวลามันออกเป็นตัวหนอนไข่มันอยู่ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ตัวหนอนแล้วมันจะลงมาอยู่ตรงนี้นะคะนี่นี่นี่มันจะเข้ามาในละนี่นี่นี่ในท้องเขาเลยนะคะนี่
อ๋อ อ่าค่ะ
นี่นี่นี่ให้ท้องเขาเลยค่ะเขากำลังตั้งท้องนี่ค่ะ นี่มันจะมาฝังตัวกินอยู่นี้
อ๋อมันจะมาฝังตัวอยู่ตรงนี้ก็เป็นสาเหตุทำให้ข้าวเรา
แม่ค่ะมันจะลงมา หักข้อห่วง
อ๋อจ้ะ
นี่ค่ะที่มาแรงตัวนี้ล่ะค่ะนี่นี่นี่
พี่น้องต้องหมั่นสำรวจนะคะ
เริ่มแล้วนี่ บานี้สิสังเกตเห็นเลยเวลาเขาออกห่วงเราพบไม่คือตายเบิดก็มาแรงตัวนี้ล่ะค่ะ
อืม
ตรงที่แดดว่าตายเพราะว่าตรงต้นไม้ขาดข้อห่วงเบิดเกี่ยวบ่ได้นี่คือแมลงตัวนี้ที่เขามาทำลายก่อน
อ๋อค่ะ แม่เอาโต๊ะเอาโต๊ะมันมาให้เบิ่งชัดๆนะคะ
เดี๋ยวเบิ้งโตบ่อ้าวเอาไปเบิ้งเลย
แม่นค่ะ อ่าพี่น้องคะ
มันสิอยู่ในหันเด้อ
โอ้ยตัวหนอนเว้ยหนูกลัวหนูกลัวหนอน
นี่เลยมันฟักเป็นตัวหนอน
<laughs> ขึ้นแม่
มันเป็นตัวหนอน
โอ้ย
ค่ะมันเป็นตัวหนอนค่ะ
มันเป็นตัวหนอนค่ะพี่น้อง
นี่หนอนตัวนี้แล้วมันก็จะลงมาอยู่ในตัวนี้จะมาหมุนกินข้อห่วง
อืม
นี่หนอนตัวนี้ค่ะนะกำลังจะไปแล้ว
อ๋อ ก็จะไต่รึบๆลงมาอย่างนี้ใช่ไหมคะค่อยกินกินกินมาเรื่อยจนถึงรวงข้าว
ตืดดืด ค่ะ ค่ะ ตัวนี้มันมันมันจะเริ่มแล้วนะมันมันออกเป็นตัวแล้วที่แรกมันฟักไข่อยู่ในนี้มันออกมาเป็นตัว
อืม
ผีเสื้อตัวสีขาวๆออกมาว่างไข่เส้นนี้มันเป็นตัวตัวนี้บาดนี้มันออกเป็นโตแล้วมันจะออกมาหากินมันสิลงมาอยู่ในนี้มาหมุนหาข้อห่วงเจ้าทันที
อื
มันจะมาแฝงตัวกินข้าวในคอห่วงตัวนี้
ม โอ้โอเคค่ะแม่
ดีวัฏจักรของ ของหนอนผีเสื้อ
จ้าโอ้วันนี้ได้ความรู้มากเลยค่ะพี่น้องคะ
นี่แหละค่ะ
ค่ะทุกท่านตอนนี้เรา
พามาฉีด
ได้ สัด ผสมสัดส่วนแล้วนะคะ เราจะมา สาธิตในการฉีดให้ทุกท่านดูค่ะ นี่ตัวหนอนค่ะนี่อยู่ตรงนี้เห็นแล้วนี่ วิธีการฉีดโดยใช้
นี่ค่ะ เอาหัวคว่ำค่ะนี่แบบคว่ำ
ค่ะ หัวฉีดจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือหัวคว่ำแบบนี้ค่ะทุกท่าน
ค่ะ หัวคว่ำลงค่ะเพราะว่าเวลาฉีดมันจะได้เข้าไปถึงตัวในคัน เห็นไหมมันจะเข้าไปถึงตัวเนี่ย
อืม
เนี่ยนะ เดี๋ยวจะฉีดให้เบิ้ง อาจจะฉีดให้ดูแล้วค่ะนี่ นี่ไงคะนี่ ทำอย่างนี้เลย
อืม
นี่เลย มันจะลงข้างล่างมันจะเข้า เห็นไหม
อืม
ยังไงคะ เห็นเลยค่ะ
อ
ไม่เป็นอันตืรายนี่ไงมันจะเป็นน้ำจี
ม
อืม ไม่ใช่ว่าฉีดแบบนี้นะมันไม่เข้าเราต้อง
ค่ะ อ๋อต้องคว่ำลงแบบนี้
ค่ะต้องคว่ำลง
ไม่ให้กระจายขึ้นด้านบน
ค่ะเพราะมันจะเข้าสู่อ่าเข้าหอดยอดข้าวเลยในท้องข้าวข้าวตั้งท้องไงมันจะเป็นแบบนี้นะคะ
อ๋อ
อย่างนี้เลยค่ะยังไงคะนี่นี่ไง
อ๋อ
นี่ค่ะนี่ไงนี่นี่นี่ตัวหนอนนะจะค่อยๆดีนะ นี่ไงมันจะเข้าไปเลยนะเวลาจะฉีดก็มันจะไหลเข้าไปเลยถูกตัวหนอนไหม
อืมมันจะไหลเข้าในช่องรูเลย
นี่มันจะถูกตัวหนอน ค่ะถ้าคน
รูใบข้าวที่มันม้วนเข้าค่ะทุกท่าน
ค่ะนี่ไงวิธีฉีดทำไมเราฉีดไม่ตายก็หัวฉีด
อืม
เราไม่เหมาะสม
อ๋อในการฉีดจะต้องเลือกหัวฉีดด้วยนะคะทุกท่านถึงจะได้ผลค่ะ
ค่ะ นี่ไง
ไม่ใช่ว่ามีสารบิวเบเรียแล้ว กำจัดหนอนเพลี้ยได้นะคะ
นี่ค่ะ
ไม่ใช่นะคะจะต้อง
เพราะว่าเราฉีด เราให้เห็นภาพนะ มันจะลงสู่เลย
อ่าเลือกหัวฉีดให้ถูกต้องด้วยให้
มันจะลง มันจะลงสู่เลยเข้าหมดเลย
เหมาะสมด้วยค่ะ อื
เห็นไหม
ม
ถ้าเราไปอย่างนี้มันไม่เข้านะ มันไม่ถูกตัวถ้าไปแบบนี้มันไม่ถูกตัวถ้าหัวหัวฉีดเป็นแบบนี้มันจะถูกตัว
อืมค่ะ
นี่ นี่นี่ไง มาดูอีกเจ็ดวันอีกเจ็ดวันหนอนพวกนี้ก็จะตายข้าวก็จะไม่เป็น หักคอรวง
อ๋อ
นี่ค่ะ
จ้ะ
ถ้าไปแบบนี้มันจะไม่โดน
ค่ะ
มันจะไม่โดนเพราะว่าหัวตรงถ้าหัวคว่ำมันจะมันจะโดนตัว
ค่ะ ค่ะ
มองภาพออกเนาะ
ค่ะ
นี่ไงคะ ถ้าไปแบบนี้มันมันไม่ค่อยโดนนะ
อ๋อ
เห็นไหม
จ้ะ
กระจายไปหมดเลยมันไม่ค่อยโดนถ้าคว่ำลงมันจะโดนทันที เราต้องไปตามคว่ำคว่ำแบบนี้เลย
จ้ะ
ถ้าไม่มั่นใจเราก็
อ๋อ
เอาขึ้นข้างบนอย่างนี้อีกก็ได้ค่ะนี่ไง นี่ค่ะเข้าไปเลยถูกหมดเลยเนี่ย
อ๋อฉีดเอาเงี้ยน
คว่ำหงายคว่ำหงายได้
อ๋อเป็นหงายหงายปาก
คว่ำลงมันก็จะลงหงายขึ้นมันก็จะขึ้นข้างบน
กล้อง อ๋อ
มันจะเข้าข้างบนหมดเพราะว่าเป็นยังไง
จี้ตรงจุดได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เพราะว่าไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์
อ๋อ
นี่ไงคะวิธีฉีด ปัญหาที่บอกว่าใช้แล้วมันไม่ได้ผลก็ฉีดไม่ถูกวิธี
อ๋อ ค่ะ
นี่ค่ะ
โอเคค่ะ
ต้องฉีดตอนเย็น
ต้องฉีด
คาดว่าฝนไม่ตก
ต้องฉีดตอนเย็นใช่ไหมคะ
ค่ะคาดว่าฝนไม่ตก
แล้วก็วันที่ฉีดจะต้องฟ้าอากาศจะต้องปกติ
ปลอดโปร่ง
ปลอดโปร่ง
คาดว่าฝนไม่ตกเท่านั้นเพราะว่าเวลาโดนฝน
ก็จะชะล้างบิวเบเรีย
วิโบเรียเขาจะโดนชะล้างลงพื้นดินพื้นน้ำหมดเลยจะไม่ติด เพราะว่าเขาไม่ได้ติดอยู่กับตรงที่ใบข้าว
อ๋อ
มันเป็นเป็นเป็นชีวพันธุ์ที่ล้างง่ายที่สุด โดนฝนก็ออกหมดเลย
ค่ะ
ต้องเลือกเวลาที่จะฉีดให้เหมาะสม
ค่ะ โอเคค่ะพี่น้องคะวันนี้เราได้วิธีดูแลข้าวแล้วนะคะต่อไปถ้าเรา มีปัญหาเกี่ยวกับท่านไหนนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับข้าวหักคอรวงค่ะ ลองใช้สารบิวเบเรียนะคะฉีดพ่นเหมือนที่คุณแม่แนะนำไปเมื่อสักครู่นะคะก็จะ หมดปัญหาเรื่องข้าวหักคอรวงค่ะ
ผสม
พี่น้องคะหลังจากที่เราได้ดูวิธีการฉีดพ่นไปแล้วนะคะเราจะมาดูวิธีการผสมค่ะทุกท่านคะ อ่าคุณแม่เริ่มเลยค่ะ
นี่ค่ะ เป็นบิโบเรียสด
อ่าตัวนี้เป็นบิวเบเรีย
บิโบเรียสดค่ะ
บิวเบเรียสดนะคะทุกท่าน
ค่ะประมาณสองขีดครึ่งเหมือนกัน
สองขีดสองขีดครึ่งนะคะ
นี่สองพันห้าร้อยกรัมค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ ผสมน้ำได้ยี่สิบลิตร
สองสองขีดต้องสองร้อยสิแม่
สองร้อยห้าสิบกรัม
สองขีดก็สองร้อยห้าสิบกรัมค่ะอ่าโอเคคุณแม่คำนวณผิดนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ นี่ค่ะ
อัตราส่วนในการผสมค่ะ
ค่ะ จะผสมในน้ำยี่สิบลิตรค่ะ ในการผสมเนาะค่ะนะ ค่ะ จะเอาบิวเบเรีย เทใส่ถุงเล็กๆก่อน
ค่ะ
อ่า แล้วก็ผสมเสร็จ
ตอนนี้ก็ก็จะผสมน้ำน้ำอยู่ที่อ่าประมาณหนึ่งลิตร
ประมาณ อ่า
ประมาณหนึ่งลิตรค่ะตัวนี้เป็นหัวเชื้อนะคะบิวเบเรียค่ะ ผสม ในถุงพลาสติกก่อนนะคะแล้วก็มากรองด้วย ผ้าขาวหรือว่าใช้ตะแกรงกรองก็ได้ค่ะ อันนี้คือหัวเชื้อในสัดส่วนน้ำหนึ่งลิตรนี้สามารถไปผสมน้ำได้อีกเท่าไหร่คะคุณแม่
ค่ะ
ผสมได้อีก
หนึ่ง อันนี้หนึ่งลิตรเนาะผสมผสมให้ครบยี่สิบลิตร ที่
อ๋อ
ทั้งหมดทั้งทั้งถุงเนี่ยค่ะยี่สองพันห้าร้อยกรัม
สองร้อยห้าสิบกรัมค่ะคุณแม่
ผสม สองสองร้อยห้าสิบกรัมโทษทีค่ะสองร้อยห้าสิบกรัม แล้วเราผสมเล็กน้อยก่อนทั้งถุงก่อนนะอันนี้ส่วนส่วนที่ผสมเศษทั้งถุงนะคะเนี่ยผสมเสร็จแล้วค่อยไปเติมน้ำให้ครบยี่สิบลิตร
อ๋อ
ประคบให้ครบยี่สิบลิตร
อ๋อตัวนี้นี่ตัวนี้คุณแม่ใช้
บิวเบเรียหนึ่งถุงผสมน้ำก่อน แล้วก็ไปเติมน้ำให้ครบยี่สิบลิตร แล้วก็นำไปฉีดพ่นในอัตรา
ค่ะ
ในในที่เป็น เป็นเพลี้ยกระโดดหรือหนอน
ค่ะ
นะคะ ผสมแบบนี้
อ๋อ
กรองแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันจะไม่อัดหัวฉีด
จ้ะ ค่ะ
แล้วก็ไป
อันนี้คือใช้งานได้เลยก็ได้ใช่ไหมคะแต่ว่าในสัดส่วนที่เข้ม
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราทำเองเราผลิตเองเราก็เลยผสมเข้มได้ใช่ไหมคะ
ถ้าในกรณีที่เป็นเพลี้ยกระโดดเยอะ หรือ หนอนก็เยอะก็ต้องใช้หนึ่งกิโลคือสี่ถุง ต่อน้ำยี่สิบลิตร
อ๋อ อ๋อต้องเพิ่มปริมาณหัวเชื้อขึ้นไป
เพิ่มอีกค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพิ่มอีกสี่ถุง
ค่ะ
เท่ากับหนึ่งกิโลของเชื้อสด
ค่ะ
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ก็ปริมาณน้ำยี่สิบลิตรเท่าเดิม
เท่าเดิมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ในการในการผสมในการอัตราส่วนที่ใช้
อ่า อ๋อ
ค่ะ จะต่างกันแบบนี้ค่ะ
ก็แค่เอาผสมน้ำแค่นั้นเองแต่ใส่สัดส่วนให้ให้ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมกับปัญหาที่เราเจอใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะทุกท่านคะตอนนี้ในการผสมไม่ยุ่งยากเลยนะคะพี่น้องคะแค่ผสมกับน้ำค่ะก็สามารถ นำไปฉีดพ่นได้แล้วค่ะ
ค่ะ
แต่ในขั้นตอนการผลิตนี้ก็ค่อนข้างยากนะคะแต่ว่าเราไม่ต้องผลิตค่ะพี่น้องคะสั่งซื้อเลยนะคะเราก็จะนำไปผสมน้ำแค่นั้นค่ะก็ใช้งานค่ะพี่น้องคะแต่ในส่วนนี้ของกลุ่มก็คือผลิตจำหน่ายแล้วนะคะ
เมื่อจะเห็นสปอร์
ค่ะโอเคค่ะวันนี้ก็ได้ทราบเกี่ยวกับขั้นตอนการผสมแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณแม่ค่ะวันนี้ค่ะที่เป็นวิทยากรนะคะในการ
ค่ะ
ใช้บิวเบเรียกำจัดเพี้ยกระโดดให้เรานะคะหรือว่ากำจัดหนอนแก้ปัญหาข้าว หักคอหัก
พอลวง
หักคอรวงนะคะทุกท่านคะอ่าโอเคค่ะพี่น้องคะวันนี้ก็ขอลาทุกท่านนะคะไปกับหัวเชื้อ บิวเบเรียนะคะ ทั้งแบบสดนะคะแล้วก็ แล้วก็แบบแห้งค่ะทุกท่านคะตัวนี้ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม
แล้วกัน
เกษตร พอเพียงนะคะบ้านโนนเมืองน้อย ตำบลคูเมืองอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะยังไงนะคะวันนี้ก็ขอฝากผลงานนะคะไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะยังไงนะคะถ้ามีข้อสงสัยยังไงก็ให้คอมเมนต์ตอบ อ่าคอมเมนต์ถามมาได้ค่ะก็จะแนะนำกลับไปนะคะในเรื่องของวิธีการใช้ต่างๆนะคะพี่น้องคะก็ขอขอบคุณที่รับชมเช่นเคยค่ะทุกท่านค่ะวันนี้ขาดไม่ได้ก็คือขอขอบคุณคุณแม่บัวลอนค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ